ดูเหมือนว่าณตอนนี้อนาคตของเควิน เดอ บรอยน์ ดาวเตะชาวเบลเยียม ที่จะได้ลงเอยกับแชมป์เซเรียอาปีล่าสุดอย่างนาโปลี เหมือนจะขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงไปอีกนิดแล้วล่ะครับ เพราะเนื่องจากล่าสุดสื่ออย่างทอล์คสปอร์ตพวกเขาได้ออกมารายงานว่า เค ดี บี ได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือทั้งสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าและขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนที่เขาครับจะเตรียมตัวย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของทางนาโปลีในตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองแหละครับ ณตอนนี้ทุกคนต่างทราบกันดีแล้วครับว่าทางด้านของเดอ บรอยน์จะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ตัวนักเตะครับอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วแม้ว่าที่ผ่านมาครับตัวนักเตะยังเคยบอกว่าเขานั้นอยากอยู่ค้าแข่งกับสโมสรต่อไป แต่ในท้ายที่สุดครับทางสโมสรก็ได้ตัดสินใจที่จะปล่อยตัวเขาเพื่อที่จะเป็นการเริ่มสร้างทีมใหม่ขึ้นมาหลังจากจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากในซีซั่นล่าสุดครับซิตี้นั้นต้องพบกับความผิดหวังในฟุตบอลทุกรายการ อย่างไรก็ตามครับยอดทีมจากเมืองเนเปิลอย่างนาโปลีคือสโมสรตัวเต็งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเดอ บรอยน์มาโดยตลอด แต่โดยฝีเท้าระดับ เค ดี บี ถึงแม้จะมีวัย สามสิบสาม ปีครับมันก็ย่อมมีสโมสรอื่นอยู่แล้วที่อยากจะได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทีมเช่นกัน และก็อย่างที่ได้กล่าวไปครับว่าสองทีมที่ได้ทำการติดต่อเข้ามาก็คือแอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยว่ากันว่าทั้งสองสโมสรครับพยายามโน้มน้าวให้เดอ บรอยน์นั้นเล่นในอังกฤษต่อไป แต่เหมือนว่าทางเดอ บรอยน์ครับจะรู้สึกลังเลใจที่จะต้องย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งร่วมลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนว่ากันว่าสุดท้ายครับเขาจึงตัดสินใจเลือกนาโปลีเป็นจุดหมายปลายทาง แถมในรายงานของทอล์คสปอร์ตยังได้ระบุเพิ่มเติมครับว่าตัวนักเตะได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนาโปลีไปแล้ว และออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานสโมสรเอง ได้ออกมาแย้มเช่นกันครับว่าเดี๋ยวนี้ใกล้จะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วด้วย อย่างไรก็ตามครับ นอกจากนี้ยังมีการระบุเพิ่มเติมว่าเดอ บรอยน์ยังเคยได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบีย รวมถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา แต่เจ้าตัวก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดไป ก่อนจะตัดสินใจไปล่าแชมป์กับนาโปลีนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ